สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ช่องไก่ช่องฝันนะคะ FC ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะค่ะวันนี้ฝันกลับมาคืนแนวทางสรุป รัฐบาลนะคะ สรุปแนวทางหวยรัฐบาลทุกสำนักนะคะก็ขอให้ FC ที่เข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และให้กับแอดฝันนำแน่ด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นการที่ จะได้รู้จะได้เห็นหลายๆคนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเป็นแนวทางของรัฐบาลให้เราไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1 กรกฎาคมนะคะแอดฝันก็จะนำเสนอ ทุกสำนักสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีสำหรับ FC ที่อยู่ในกลุ่มนะคะแล้วก็อยู่หน้าไลน์เนาะ ค่ะมื้อนี้แอดฝันก็ขอฝากFC ทุกคนนะคะ มื้ออื่นโอ้มื้อคืนนี้นะคะ มื้ออื่นเฮาจะรับโชคปังๆไปนำกัน มื้อนี้อย่าลืมสวดสมทานศีลห้านะคะ สวดสมทานศีลห้าแล้วก็ อธิษฐานนะคะ อธิษฐานเฮาหลังสวด สมทานศีลห้าจบนะคะ ไก่เฮาอธิษฐานนะคะ อธิษฐานข้าพเจ้าขออานิสงส์จากศีลนี้จงช่วยปกปักรักษาให้ข้าพเจ้า เป็นผู้ไม่ประมาทให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความสำเร็จ เป็นผู้มีความสมหวังตลอดเวลา แล้วก็สาธุนะคะคำอธิษฐานบ่ยาวนะคะบ่ยาวแล้วก็บ่สั้นเฮ็ดให้เฮาจำได้ขึ้นใจเลยนะคะ หลังจากที่เฮาสวดมนต์สมทานศีลห้าแล้วนะคะให้กล่าวคำอธิษฐานต่อคือคำเป็นคำอธิษฐานขอศีลนะคะให้เพิ่นปกป้องรักษาเฮานี่นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ บางคนก็บอกว่าเอ้า มันขอได้อยู่บ่อีหยังประมาณนี้เนาะค่ะแอดฝันเป็นสายมูแอดฝันเป็นสายมู 100%นะคะแอดฝันก็จะเชื่อ เรื่องแบบนี้นะคะ จากที่มันบ่น่าสิแม่นมันบ่น่าสิใช่จังซี้มันก็เป็นปาฏิหาริย์ให้เฮาเห็นนะคะ คือจังแอดฝันบูชากำไลมานะคะกำไลหลายๆ คนใดแอดฝันขอ ไอ้นั่นนิดนึงนะคะ ขอโฆษณานิดนึงค่ะสำหรับ FC คนไหนที่อยากปังนะคะ อยากปัง อยากรวยเนาะ อยากสมหวังนะคะ เป็นกำไลพุทธคุณสี่ด้านนะคะคือจังแอดฝันใส่เนี่ยค่ะ ใส่ร่วมกันกับกำไลของอาจารย์อื่นก็ได้นะคะเซนนี่จะเป็นของพระอาจารย์ลับนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนแอดฝันก็จะไล่ให้พระอาจารย์ลับ บูชาให้บูชาของพระอาจารย์ลับคือกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้พระอาจารย์ลับเพิ่นบ่ได้เฮ็ดออกมานะคะแอดฝันก็เลยบ่ได้ไล่เนาะค่ะแอดฝันก็เลยนำของอาจารย์ไพโรจน์นะคะเป็นพุทธคุณสี่ด้านนะคะ สำหรับ กำไล เกี่ยวกับโชคลาภเมตตานะคะ ความรักการงานการเงินครบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสำหรับกำไล FC สั่งมาเยอะมากเลยนะคะสำหรับคนไหนที่อยากได้เนาะมันเป็นกำไลที่จังของแอดฝันนี่แหละค่ะ มีเยอะเลยนะคะสำหรับคนไหนที่อยากได้นะคะ อยากรวยอยากปังคือจังแอดฝันสามารถสั่งจองได้นะคะ ที่เบอร์แอดฝันเลยนะคะ 0612378566 นะคะ 0612378566 คนใดที่ดวงบ่เปิดคนใดที่ดวง บ่ปังนะคะ สามารถสั่งกำไลนี่ แม่นตั้งแต่ เพิ่นเป็นหมอลำเพิ่นก็ยังบูชาไปเพิ่นก็ยังปัง ยังปังนะคะยังปัง อันนี้แอดฝันบูชามากกับปังซูมือคือกันนะคะ ปังหลายก็บ่ปังนะคะ โชคหลายก็บ่โชค แอดฝันอาจสิเว้าไทยตกลาวลาวตกไทยยังบ่เป็นหยังเนาะค่ะเฮาเว้าแบบม่วนๆกันไป สวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นกำไลพุทธคุณสี่ด้านนะคะสี่ด้าน เป็นสี่เหลี่ยมเพิ่นลงอักขระลงยันต์ให้ทั้งสองทั้งสี่ทิศนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยลงเป็นยันต์หนึ่งเมตตามหานิยมนะคะ คนนิยมชมชอบสองโชคลาภนะคะ เงินทองทุกอย่างนะคะ แล้วก็การเงินการงานนะคะ แล้วก็ กันคุณสอบคุณใสได้พร้อมนะคะสำหรับพุทธคุณ กำไลของอาจารย์ไพโรจน์นะคะ ซึ่งแอดฝันกะบูชามาตั้งแต่ผายันคุณนะคะ จนถึงกำไลจี้ จังหันหรืออะไรนี่แหละแอดฝันก็ได้มาเนาะเดี๋ยวแอดฝันก็ยังบ่ทันได้ไปเคลือบมาแล้วก็ จี้แบบนี้กับของอาจารย์ไพโรจน์นะคะ ที่แอดฝันบูชามานะคะเอาไว้ ในโทรศัพท์นะคะ อันนี้ของแอดฝันกับบูชามาคือกัน ของอาจารย์ไพโรจน์คือกัน นะคะสำหรับคนไหนอยากได้นะคะ อยากปัง กับแนวทางทุกวันนะคะ หรือว่า ของไปรัฐบาลนะคะ สามารถสั่งจองที่ทางแอดฝันได้นะคะ สวยนะคะ คนไหนอยากได้อยากปังนะคะแอดฝันกับใส่ร่วมกันได้นะคะ จะใส่กับของอาจารย์ไหนก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่เดี่ยวก็ได้นะคะ สามารถสั่งจองได้นะคะ มีพร้อมส่ง บูชาอยู่ที่ 999 บาทนะคะ บูชาอยู่ที่ 999 บาท ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรี ค่ะ เบอร์ add ไลน์ของแอดฝันเนาะคนไหนอยากได้ไปบวชไว้บูชานะคะ บูชา 0612378566 0612378566 นะคะสำหรับบูชากำไลแล้วก็ มื้อนี้คืนนี้นะคะ ฝากบอก FC ทุกคนอย่าลืมสวดสมาทานศีลห้านะคะ แล้วก็อธิษฐานขอข้าพเจ้า ขออานิสงส์แห่งศีลนี้ จงช่วยปกปักรักษาให้ข้าพเจ้า เป็นผู้ไม่ประมาท ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความสำเร็จ เป็นผู้มีความสมหวังตลอดเวลานะคะ แล้วก็สาธุ สาธุ สาธุ สามครั้งนะคะ แล้วก็เฮาจั่งสวดบทอื่นไปต่อนะคะ ถ้าเฮาสวด มีเวลาแหน่ก็สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร หรือว่ายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกนะคะ หรือว่าชินบัญชรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไอ้คาถาเงินล้าน แอดฝันก็จะสวดไล่ๆๆกันไป พอเฮาสวดจบนะคะ สวดจบแอดฝันจะบอกอีกคำอธิษฐานบุญนะคะ คำอธิษฐานบุญแอดฝันจะบอกอีก ข้าพเจ้าขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงกลั่นบุญของข้าพเจ้า บันดาลให้ข้าพเจ้าได้มรรคสี่ผลสี่พระนิพพานหนึ่ง ขอทรัพย์มหาจักรพรรดิตักไม่พร่อง ให้ใช้หนี้ใช้สินเหลือกินเหลือใช้ ทันใช้ทันสร้างบารมีในภพนี้ชาตินี้ ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระศาสนา มีสติมหาสติ มีปัญญามหาปัญญา เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง หาทรัพย์ให้ได้มาโดยง่าย เหยียบย่างแผ่นดินไหน ขอให้แผ่นดินนั้นจงเป็นแผ่นดินที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ สามัคคีและเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดไปด้วยเทอญนะคะ แล้วเราก็สาธุนะคะ ก็คือเป็นการจบคำอธิษฐานบุญนะคะ แล้วก็มีคนไหนที่บูชากำไลไปเนาะ แอดฝันจะบอกอีกนิดหนึ่งก่อนที่จะไปแนวทางนะคะ แอดฝันขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตจักแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> ค่ะ มันจะมีคำบทสวดอยู่นะคะ สำหรับกำไลเนาะ จะมีคำสวดให้ทุกอันนะคะ จะมีคำสวดให้พระอาจารย์เพิ่นจะเฮ็ดมาให้ทุกอันนะคะ จะเป็นคำสวดให้ที่เฮาสวดตั้งนะโมสามจบนะคะ เป็นคาถาบูชามหายันต์รวยนะคะ และวัตถุมงคลนะคะ เป็นของลูกศิษย์อาจารย์ไพโรจน์นี่เพิ่นเป็นศิษย์ของอาจารย์ธรรมโชตินะคะ ก็เลยสวด พอเฮาสวดตั้งนะโมไปแล้วก็สิสวดของอาจารย์ไป แล้วมันจะมีบอกชื่อนามสกุลที่เราขอพรนะคะ เราก็บอกชื่อแอดฝันสวดไปแล้ว แอดฝันก็จะขอพรว่า ข้าพเจ้านางนุชรินทร์ อ่อนละมุน ขอบารมีของหลวงปู่จงช่วยให้ข้าพเจ้า พบแต่ความดี อย่าได้มีความทุกข์ ให้เฮาขอส่ำนี้ล่ะค่ะ มันจะครอบคลุมทุกอย่าง เฮาบ่ต้องไปขอเงินขอทอง ขออันนั้นอันนี้ มันหลาย เฮาจำบ่ได้นะคะ ให้จำคำแอดฝันไว้ว่า ให้เฮาขอสั้นๆนะคะ ที่เพิ่นบอกว่าให้บอกชื่อ ให้บอกชื่อนามสกุลนี่ล่ะค่ะ แอดฝันจะบอกชื่อเจ้าของ นางนุชรินทร์ อ่อนละมุน ข้าพเจ้าขอ แอดฝันก็จะขอว่าไอ้ ข้าพเจ้าชื่อนางนุชรินทร์อ่อนละมนขอบารมีของหลวงปู่จงช่วยให้ข้าของปู่ธรรมโชติจงช่วยให้ข้าพเจ้าพบแต่ความดี อย่าได้มีความทุกข์นะคะ ขอแค่นี้ค่ะ ขอนำหลวงปู่ธรรมโชตินะคะธรรมโชติบอกชื่อนามสกุลแล้วก็ว่าขอพบแต่ความดี อย่าได้มีความทุกข์มันจะครอบคลุมไปทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าความดีเนี่ยก็ มันจะมีความดีแม้เฮามีเงินมีทองมันก็จะเป็นความดีสำหรับ ตัวเฮานะคะ คือบ่คือเฮ็ดให้เฮาบ่มีความทุกข์ก็ถือว่าความดีแล้วนะคะ คนใดได้ไปนะคะ มันจะอยู่ด้วยกับกำไรนะ มันจะอยู่กับกำไรนะคะ ให้เฮาคนใดบ่เข้าใจก็ค่อยทักไลน์ถามแอดฟันอีกทีหนึ่งนะคะคำอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลนี่อธิษฐานไปแบบใดเนาะค่ะแล้วมันจะได้ปังได้ดีนะคะ ได้หลายๆอย่างที่เฮาบ่คาดหมายนะคะ มันจะมีคอยเข้ามาจากชีวิตที่ติดขัดจากที่สิ่งมีสิ่งที่บ่ดีบ่ดีเข้ามา มันจะกลายเป็นดี สิ่งมันบ่ดีมันก็จะแผ่ภัยจะแผ่ภัยของมันเองนะคะ จากไอ้เฮาเฮ็ดดีมันก็จะได้แต่สิ่งดีๆเนาะค่ะ แค่สมาทานศีลห้าก่อนนอน ทุกคืน ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะขอให้ FC ทุกคนลองเฮ็ดปฏิบัติเบิ่งแอดฟันว่าบ่เกิน 3 เดือนนะคะ มันจะมีที่มา แล้วก็จะทำให้เราปัง เนาะ ค่ะสำหรับคืนแนวทางนะคะ สรุปแนวทางทุกสำนักนะคะสำหรับ วันที่ 1 กรกฎาคมเนาะสำหรับแนวทาง สำหรับหลักสิบบนงวดนี้ให้ 5 กับ 7 นะคะ หลักหน่วยนะคะงวดที่แล้วพลาดละงวดนี้ไม่น่าจะพลาดนะคะ ถ้าพลาดแล้วจะไม่เคยพลาดซ้ำนะคะงวดนี้หลักหน่วยให้อยู่ที่ 0 กับ 9 นะคะ ข้างหลักสิบให้ 5 กับ 7 นะคะหลักหน่วยให้ 0 กับ 9 นะคะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางให้เฮาจงใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะสำหรับ แนวทางเนาะ แล้วก็ หวยซองนะคะ ซองละ 5,000 นี่ไม่เคยผิดสำหรับเลขวิ่งงวดนี้วิ่ง 5 เด่น 5 นะคะ วิ่ง 5 เด่น 5 ไปได้ทั้งบนและล่างนะคะสำหรับงวดนี้งวดที่แล้วกับเขานะคะ เลขวิ่งตัวเดียว งวดนี้กับงวดนี้ฝันคิดว่าก็จะเข่าคือเก่า <laughs> ก็จะเข่าคือเก่านะคะสำหรับงวดนี้เลขวิ่งซอง5,000เพิ่นก็ให้เข้ามาโดยใจแอดฟันก็ให้ด้วยใจไปให้กับ FC คือกันนะคะสำหรับงวดนี้เด่นที่ 5 จับคู่ได้ 58 50 แล้วก็ 51 นะคะ 58 50 แล้วก็ 51 นะคะให้เฮาใส่วิจารณญาณในการรับชมเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล กินแบ่งเท่านั้นนะคะสำหรับงวดวันที่ 1 นี้เนาะ แล้วก็หวยมีที่มานะคะหวยมีที่มาไอ้ฝัน ย้ำกับแม่เพิ่นแล้วถามกับแม่เพิ่นแล้วแม่เพิ่นบอกว่านะคะ แม่เพิ่นบอกว่าฝันดีซื้อแล้วแม่ก็ฝันดี แต่แม่ยังสิสรุปอีกคือมืออื่นรอเบิ่งฝันตอนแรกอีกมืออื่นสิบอกอีกที่หนึ่งแต่แอดฝันจะบ่ได้ไล่สดบอกทางหน้าไล่นะคะแอดฝันจะบอกในกลุ่มอีกที่หนึ่งนะคะว่าหวยมีที่มาแม่เพิ่นฝันว่าจังใด แล้วเพิ่นมั่นใจตัวใดนะคะเพิ่นวงให้ตัวใดเดี๋ยวแอดฝันจะส่งลงที่ทางกลุ่มให้อีกสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มทาได้เลยนะคะพร้อมกับหวยด่วนของ FC ร้อยเอ็ดอีกที่หนึ่งนะคะสำหรับหวยมีที่มานะคะงวดนี้ให้933แล้วก็970 2ตัวเพิ่นให้33 93 06 05แล้วก็89นะคะ ค่ะตัวนี้คือเพิ่นเพิ่มเข้ามาให้นะคะ89แอดฟันไปเบิ่งอันนั้นเพิ่นมาแล้วนะคะบินเพิ่นมาแล้วเนาะจะเป็นเลขหาคู่นะคะสำหรับคนไหนที่ตามหวยมีที่มาเข้าแอดฟันเอามา2งวดกับเขา2งวดแล้วนะคะงวดนี้เป็นงวดที่3แต่ว่าแม่เพิ่นให้งวดที่7แล้วนะคะเพราะว่า มีปูเพิ่นมาให้มีภูมิเพิ่นมาให้เพิ่นจะให้ถูก20งวดนะคะงวดที่แล้วเป็นงวดที่7งวดนี้เป็นงวดที่ 8หรือเปล่าเนาะถ้าแอดฟันจำบ่ผิดนะคะถูกมาตั้งแต่งวด73ทั้งบนทั้งล่างแล้วนะคะงวดนี้เฮามาตามไปนำกันว่ามันจะเข้าตัวใดนะคะ ขอเข้ากลุ่มเดี๋ยวนะคะ add ไลน์แอดฝันเบอร์นี้มาเลยนะคะ061มาเลยนะคะสำหรับเลขบนนะคะวิ่งบนวิ่งล่างเนาะงวดที่แล้ววิ่งบนกับ7ได้อยู่นะคะวิ่งล่างงวดที่แล้วบ่เข้านะคะงวดนี้วิ่งบน5วิ่งล่าง0นะคะวิ่งบน5วิ่งล่าง0สามารถหาเฮาไปใส่หาหยังนะคะ5เอาไปใส่5นี่หวยซ่องมาชนกันเลยกับ5นะคะหวยซ่องนี่บ่เคยผ่าคือกัน5อะไร58 50 51นะคะ ข้างบน5ข้างล่าง0นะคะ สำหรับหวย เลขวิ่งเนาะ เลขวิ่งบนวิ่งล่างนะคะบน5ล่าง0จับตาเบิ่งกันว่ามันจะเข่าบอนะคะ งวดก่อนเที่ยวมาน่ะวิ่ง9บนวิ่ง7ล่างมันสลับกัน9 9ลงล่าง7ขึ้นบนนะคะรอบบังหัน7บน5ล่างแต่หาล่างบ่เข่าเข่าข้างบนนะคะ นี่สำหรับ FC พ่อไก่นะคะ FC พ่อไก่ก็แม่นนะคะหวยวิ่งงวดนี้วิ่ง5นะคะเฉพาะข้างบนนะ FC พ่อไก่เนี่ยเพิ่นจะให้เฉพาะข้างบนนะคะก็ต้องไปซื้อล่างซื้อแต่ข้างบนนะคะ FC พ่อไก่เพิ่นให้เด่นหาซึ่งชนกันกับเลขวิ่งบน5นะคะ วิ่งบน5วิ่งล่าง0แต่ FC พ่อไก่ เพิ่นบ่ให้เลขข้างล่างเพิ่นให้แต่เลขข้างบน เพิ่นให้เลขจับคู่ได้4คู่นะคะ56 57 58แล้วก็59เน้นอยู่ที่57แล้วก็58นะคะสำหรับเลข3ตัวเพิ่นก็ให้ประมาณนี้คนใดมักคู่ใดก็เลือกเอานะคะเลข3ตัวของเพิ่นก็เข้า3ตัวแตกเลยคือกัน นะคะงวดนี้มาตามไปนำกันว่าเลขเพิ่นจะเข้าคู่ใดงวดที่แล้วเพิ่นให้เด่น2นะคะ2 2 6 2 2 2 5 2 6 2 8 2 9เพิ่นให้มันขามงวด2ขาม2 7ไปนะคะงวดนี้เพิ่นให้5ตัวเดียวนะคะวิ่งบน5 6 5 7 5 8 5 9เลี่ยงเลยนะคะงวดนี้ FC พอไก่สวัสดีค่ะสนใจค่ะราคาบูชาอยู่ที่999 บาทค่าส่งฟรีนะคะทักไลน์หาแอดฝันได้เลยนะคะบูชาอยู่ที่999 บาทนะคะส่งฟรีค่ะ ไม่มีค่าส่งนะคะ ค่ะคนเมืองเลยค่ะคนเมืองเลยคนเมืองเลยให้เด่นอยู่ที่9กับ2นะคะข้างบน จัดบนล่างเลยงวดนี้FC เมืองเลยเพิ่นไห้นะคะอาจารย์เมืองเลยเพิ่นไห้92 42 98 59 69 98ไปชนกันกับเลขมีที่มาหวยมีที่มานะคะ98 59 59ก็ไปชนเลขราคาอยู่นะคะชนกับพ่อ FC พ่อไก่ก็ชนนะคะสำหรับเลขชุดนี้เนาะ คนเมืองเลยเพิ่นก็เคยให้เขาอยู่นะคะ อาจารย์ก็จะไปเร็วนิดนึงนะคะสำหรับ FC 101เนาะ FC 101เพิ่นให้ ชุดเดียว760งวดที่แล้วของเพิ่น72กับเขาเด้ค่ะงวดนี้เพิ่นให้760นะคะเลข2ตัวเพิ่นจับให้3ตัวนี้ให้เฮาไปวิ่นเอาพร้อมนะคะให้เฮาไปวิ่นเอาเพิ่นบ่ได้วิ่นให้นะเพิ่นให้เลข2ตัว มาอีกต่างหากนะคะ2คู่2ตัวเพิ่นจะให้78 58 64 40 50นะคะ สำหรับเลข ของ FC 101แล้วหวยด่วนนะคะ FC 101มืออื่น งวดที่แล้วเพิ่นกับเขานะคะเลขวิ่งแล้วก็รอเบิ่งว่าหวยด่วนเพิ่นให้ประมาณบ่เกิดเที่ยงนะคะแอดฝันจะลงทางกลุ่มให้สำหรับคนที่รอหวยด่วนเนาะหวยด่วน FC 101นะคะ แล้วหวยด่วนนี่หวยด่วนทั้งช่องนะคะ ราคาเท่าไหร่คะราคาที่999 บาทนะคะบูชาอยู่ที่999 บาทนะคะ เหมือนกับของแอดฟันนี่แหละ ใส่แล้วรวยใส่แล้วปังนะคะ สำหรับหวยด่วนนะคะหวยด่วนนี่ก็เคยเข่านะคะเคยเข่า3ตัวแล้วก็เคยเข่า2ตัวนะคะงวดนี้ให้029 029จับคู่ไห่พร้อม029 02 09แล้วก็29นะคะสำหรับหวยด่วนคนไหนจะตามก็ตามได้นะคะ029 29นี่เป็นเลขมักแอดฟันตามสูงว่าสูงวันมันยังบ่ทันได้ออกอยู่นะคะสำหรับวันนี้แอดฟันก็ตามอีกคือเก่าสำหรับ2992นะคะ สำหรับป้าใจดีเนาะ ท่านขอกินน้ำแป๊บนึงนะคะ สำหรับป้าใจดีงวดนี้นะคะ ป้าใจดีให้อยู่ที่7นะคะ7กับ5มันจะออกไป75ได้บอเนาะ สำหรับงวดนี้ป้าใจดีให้7นะคะ70 75แล้วก็71 71เนี่ยฝันว่ามันดัง นะคะตอนนี้มันจะเหลือครึ่งแล้วนะคะเหลือครึ่งแล้วสำหรับ71ค่ะสำหรับเลขป้าใจดีมาอยู่ที่7นะคะ70 75แล้วก็71นะคะ สำหรับเลขของป้าใจดี แล้วก็หวยนำโชคนะคะหวยนำโชค หวยนำโชคให้570ชนกันกับหวยด่วนที่0770ชนกับที่ป้าใจดีคือ7007นะคะ ชนกันแล้วหวยนำโชคเป็นให้570นะคะ จับคู่ได้ ชนกันกับของป้าใจดีแล้วก็ชนกัน ที่0770นะคะ0770หวยนำโชคมา570นะคะสามารถกดข้อเล่นได้นะคะสำหรับชุดนี้เล่นอยู่ที่7007นะคะ แล้วก็แม่ไม้นะคะแม่ไม้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ สำหรับแม่ไม้งวดนี้นะคะ ตอนแรกเพิ่นให้เด่นมาก9กับ5แต่พอมามือสรุปแม่เพิ่นบอกว่า9อาจจะเปลี่ยนตัว8น่าจะมากกว่าเก่านะคะ8น่าจะมานะคะ8กับ5แม่ให้9 3 5นะคะเด่นอยู่ที่3 5 7 3 5นะคะแล้วก็เลข3ตัวเพิ่นให้9 3 5 8 3 5ซึ่งมันออกเล่าไปแล้วมื้อนี้นะคะออกเล่าไปแล้วมื้อนี้อย่าลืมเลยค่ะลาวมันมักจะมาออกไทยนะคะลาวมันมักจะมาออกไทย พอแม่ไม้ก็จับตาเบิ่งดีๆนะคะเลข3ตัวแม่ไม้เคยเข่าตรงๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่ไม้ให้9 3 5 8 3 5นะคะ ชุดเด่นของแม่ไม้คือวงอยู่ที่35เลขติดหาจะมี35 75 85แต่เด่นอยู่ที่35นะคะถ้าเลขติด8แม่ไม้เพิ่นให้นะคะตัวน้อยๆเห็นไหมคะตัวน้อยๆ80 81แล้วก็83นะคะ80 81แล้วก็83นี่สำหรับข้างบนนะคะข้างล่างแม่ไม้ฟันไปที่0นะคะ ไม้เน้นให้ไปที่0 03 08 04ให้กลับตัวด้วยนะคะ80 08 40 04เนาะแม่ไม้บอกว่า0มันจะมาข้างล่างมันไปชนกันกับเลขวิ่งข้างบน5ข้างล่าง0ชนกันของแม่ไม้เป๊ะเลยนะคะของแม่ไม้ก็เด่น8เด่น8กับ5ข้างบนนะคะเด่นล่าง0นะคะชนกันเป๊ะเลย เป็นเลขที่ชอบเนาะสำหรับของแม่ไม้งวดนี้ให้935 835ซึ่งไปออกลาวแล้ววันนี้นะคะสำหรับเลข2ตัวก็จะ35 53นะคะที่ตัวเด่นเนาะ แล้วก็นี่เป็นการบ้านของแอดฟันนะคะการบ้านของแอดฟัน ซึ่งแอดฟันมักหลายหลายเลข83แล้วก็04แล้วก็05นะคะ แต่เลขมีที่มา อย่าลืมนะคะ89 89ที่แม่เพิ่นเน้นให้ก็อย่าลืมนะคะการบ้านของแอดฟัน935 358เนี่ยเป็นเลขของแม่ไหมนะคะแต่แอดฟัน มักเลข58นะ มันไปออกล่าวแล้วนะคะงวดนี้935 358 579นี่คือเป็นเลขรถของแอดฟันยังตามอยู่นะคะเลข2โต58 57 59เป็นเลขของ FC พอไก่นะคะแอดฟันจะตามเบิ่งว่าเพราะว่า FC พอไก่เพิ่นมั่นใจว่า2โตจังได้กับมาข้างบนนะคะเลขติด5มาข้างบนเนาะสำหรับ งวดนี้นะคะการบ้านของแอดฟันตัวเด่นก็จะมีซ้ำนี่นะคะ58 57 59 05 04 20แล้วก็83นะคะเป็นเลขตัวเด่นและ89 98แอดฟันกระจายไว้คือกันเนี่ยค่ะ สำหรับงวดนี้เนาะแต่ว่าแอดฟันบ่ได้เอามาลงให้แต่ตัวที่เน้นๆนะคะ สำหรับ หวยด่วนนะคะพรุ่งนี้แอดฟันกะจะคืนให้ จะลงสำหรับทุกสำนักนี่คนไหนที่เขามาว่าท่านเบิงว่าท่านแอดฟันจะส่งลงทางกลุ่มให้อีกที่หนึ่งนะคะจะส่งลงทางกลุ่มสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มก็สามารถดูได้นะคะ แล้วก็สำหรับเบอร์ add ไลน์เข้ามา เข้ากลุ่ม สำหรับไปต่างประเทศเนาะแล้วก็รอหวยด่วนของ FC ละเอียดนะคะสามารถ add เบอร์ได้แล้วก็บูชากำไลนะคะบูชากำไลของอาจารย์ไพโรจน์เนาะ ค่ะของอาจารย์ไพโรจน์อยู่ add ไลน์เบอร์แอดฟันมาได้นะคะ0612378566 0612378566นะคะทักไลน์เข้ามาแล้วก็ถ้าคนใดจะบูชานะคะก็สามารถ add ไลน์บูชาได้นะคะมันจะมีบทสวดให้อยู่ในนี้นะคะ ซึ่งแอดฟันสวดมาบทสวดนี่จะเป็นบทสวดเดียวกันกับที่ผายัน ของแอดฟันที่ได้มาตั้งแต่แอดฟัน เข้ากรุงเทพพุ่นนะคะ จะได้บทสวดแต่ตรงที่มีชื่อนามจะมี บอก เฮาสวดไปแล้วจะมีบอกชื่อนามสกุลนี่ให้เฮาบอกชื่อเจ้าของเนาะไอ้ฟันก็จะบอกข้าพเจ้าชื่อนางนุชรินทร์อ่อนละมุน ขอให้หลวงปู่ธรรมโชติ ให้ข้าพเจ้าพร้อมกับครอบครัวพบแต่ความดีอย่าได้มีความทุกข์นะคะให้เฮาว่าแบบนี้นะคะ มันจะครอบคลุมการขอนะคะ การขอทุกอย่างแอดฝันบ่ได้ไปขอย่าว่าแอดฝันขอมีเงินเนอะขอมีทองเนอะขอมีนั่นมันจะมาเองนะคะ ขอให้เรามีความสุข ขอให้อย่าให้มีความทุกข์ให้มีความสุขนะคะ จะขอแบบนี้ถ้าคนใดจำว่าได้ถ้ารับของไปแล้วจำว่าได้สามารถทักไลน์ส่วนตัวหาแอดฝันอีกครั้งหนึ่งนะคะFC สั่งมาเยอะนะคะเดี๋ยวแอดฝันจะแพ็คของส่งนะคะ เดี๋ยว ของมาถึงแล้วเนาะเดี๋ยวแอดฝันส่งของพรุ่งนี้นะคะสำหรับคนใดที่ยังบ่ทันได้ได้นะคะบ่ทันได้ปังบ่ทันได้โชคนะคะ หรือว่าบ่ทันได้ ดวงมาเปิดเลยนะคะ สามารถ add ไลน์เบอร์แอดฝันมาได้แล้วก็บูชาได้อยู่ที่ 999 บาทนะคะ พร้อมส่งเนาะฟรีค่าส่งนะคะ 999 บาท สามารถทักไลน์หาแอดฝันได้นะคะ โฆษณาจักหน่อยนะคะเนาะ ค่ะเฮาจะได้ปังๆไว้นำกันค่ะท้ายนี้แอดฝันก็ขอให้บุญบารมีที่แอดฝันสร้างมากก็ขอให้กับสู่ FC สุผู้สุคนนะคะ เงินไหลนองทองไหลมาศรัทธาไหลตาม นะคะ ขอให้ FC สุผู้สุคนมืออื่นปังๆรวยๆถูกหวยไปนำกันสำหรับมื้อนี้แอดฝันขอจบคลิปไปส่ำนี้สวัสดีค่ะ